ปรมาจารย์ขลุ่ยมารตอนที่เก้าสิบเอ็ด หลานสี่เฉินขยับขลุ่ยน้ำแข็งร้าวออกเล็กน้อยคุณชายเว่ย เดิมทีหลานสี่เฉินตั้งใจจะเตือนเว่ยอูเชียนว่าบัดนี้เว่ยอูเชียนอยู่ในร่างของโม่เซียนอี และโม่เซียนอีกับจินคงเหยาก็มีสายเลือดเดียวกัน มิหนำซ้ำยังใกล้ชิดกับเขายิ่งกว่าจินหลิงหากเนี่ยหมิงเจียแผ่พลังอาฆาตไปที่ตัวเขาด้วยเพราะสาเหตุนี้จะยิ่งรับมือยากแต่หลานสี่เฉินยังไม่ทันได้พูดสักคำก็เห็นหลานหวังจีเคลื่อนสายตามามองแล้วสั่นศีรษะด้วยท่าทางสงบเยือกเย็นหลานสี่เฉินเข้าใจในทันใดน้องชายกำลังสื่อเป็นนัยว่าไม่ต้องกังวลหลานหวังจีเชื่อว่าเว่ยอูเชียนจะไม่มีปัญหาเว่ยอูเชียนผิวปากดังหวีดหวิวพลางย่างเท้าก้าวไปเรื่อยๆเสียงผิวปากของเขาฟังดูผ่อนคลายสบายอารมณ์ทว่าท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าแลบ แปรบปราบศพและศพล้มระเนระนาดเกลื่อนศาลเจ้าแม่กวนอิมแม้เสียงนี้จะดังชัดแต่กลับแปลกประหลาดเป็นอย่างยิ่งในมุมหนึ่งเมื่อหวนหนิงที่ล้มทับเจียงเฉิงกับเจียงหลิงได้ยินเสียงเว่ยอูเชียนผิวปากเหมือนได้รับแรงกระตุ้นที่รุนแรงผิดปกติทำให้ลุกขึ้น แต่ไม่รู้เพราะสะกดกั้นเอาไว้หรือพละกำลังยังไม่ฟื้นคืนจึงไม่อาจขยับเขยื้อนเวินหนิงพยายามฝืนลุกขึ้นแต่กลับเสียหลักล้มคว่ำเจียงเฉิงกับเจียงหลิงยื่นมือออกไปรับพร้อมกันตามสัญชาตญาณแต่หลังจากรับร่างเวินหนิงไว้ได้แล้วสองนารานกลับแสดงสีหน้าขัดแย้งเหมือนอยากจะโยนเขาทิ้งออกมาพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เว่ยอูเชียนยิ้มกริ่มพลางผิวปากด้วยท่วงทำนองเรียกได้ว่าอารมณ์ดีเขาเอามือไพล่หลังก้าวถอยหลังอย่างไม่เร็วไม่ช้าเนี่ยหมิงเจียยืนอยู่ที่เดิมตอนเว่ยอูเชียนชักเท้ากะถอยก้าวแรกปฏิกิริยาของเนี่ยหมิงเจียแสนจะเฉยชาตอนก้าวที่สามยังคงนิ่งเฉยไม่แยแสกระทั่งถอยถึงก้าวที่เจ็ดรากเนี่ยหมิงเจียทนข่มใจไม่ให้ผลีผลามต่อไปไม่ไหวเลยขยับขึ้นหน้าหนึ่งก้าวไปตามทางที่เว่ยอูเชียนถอยหลังเว่ยอูเชียนควบคุมอีกฝ่ายเดินหน้าไปยังทิศทางที่ตั้งโลงเปล่าหรูหราหลังศาลเจ้าแม่กวนอิมขอเพียงเนี่ยหมิงเจียเดินเข้าไปก่อนเว่ยอูเชียนย่อมมีวิธีปิดผนึกเขาควันพิษสีขาวเหล่านั้นสลายไปนานแล้วจนบางเบาเกินกว่าจะทำอันตรายใดๆเนี่ยหมิงเจียที่มีใบหน้าเขียวคล้ำถูกล่อมาถึงหน้าโลงเปล่า ก็ต่อต้านของสิ่งนี้โดยสัญชาตญาณเว่ยอูเชียนเดินบนอ้อมโลงศพหนึ่งรอบทุกคนต่างมองมาทางเขาอย่างใจจดใจจ่อจนแทบลืมหายใจโดยเฉพาะหลานหวังจีเว่ยอูเชียนผิวปากเรื่อยเฉยและกวาดตาอย่างเชื่องช้าทันทีที่สายตาประสานกันเขาก็หยิบตาซ้ายให้หลานหวังจีด้วยสีหน้าหยอกเย้า คล้ายถูกเข็มสายไหมบางเฉียบแทงเข้าทีหนึ่งเสียงพิณจากปลายนิ้วหลานหวังจีพลันเกิดระลอกขึ้นแผ่วเบาที่ยากจะสังเกตเห็นก่อนจะกลับมาสงบนิ่งดังเดิมเว่ยเชียนหันกลับด้วยความกระหยิ่มใจหยุดยืนอยู่ข้างหน้าเนียมิงเจียตบปากลงศพสองสามทีในสุดเนี่ยมิงเจียก้มลงอย่างเชื่องเชียแต่ในจังหวะท่อนบนของเขากำลังจะพลิกเข้าไปจู่ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังจากข้างหลังหลานสี่เฉินทันใดนั้นเองเนี่ยมิงเจียก็หยุดในท่าโน้มตัวหันควับกลับไปเช่นเดียวกับคนอื่นๆเห็นซูเซอร์แบกร่างครึ่งหลับครึ่งตื่นของจินกงเย้ามือหนึ่งจับขาส่วนอีกมือหนึ่งถือกระบี่เปื้อนเลือดฝ่ายเนี่ยไว้ซางล้มอยู่กับพื้นกำลังกอดขาตัวเองนอนกลิ้งไปมาด้วยความเจ็บปวดเมื่อเห็นเช่นนี้ปราณกระบี่จันดับพุ่งเข้าโจมตีมือข้างถือกระบี่ของซูเซอร์อย่างหนักหน่วงทันที ซูเซอร์ตื่นตะลึงกระบี่ยาวพลันหลุดจากมือแทงเนี่ยไว้ซางบาดเจ็บจนกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งอยู่ในอากาศเว่ยอุเชียนถึงสบถในใจบัดซบสิ้นดีดันมาทำลายแผนการฆ่าในเวลาสำคัญเช่นนี้เสียได้เนี่ยไว้ซางกับเนี่ยหมิงเจียเป็นพี่น้องต่างบรรดาเนี่ยหมิงเจียได้กินโลหิตของน้องชายจึงไม่เกิดจิตจึงหาที่กระทำเขารู้สึกสนใจอย่างยิ่งไม่เกิดความใคร่รู้จนถูกดึงดูดให้เข้าไปใกล้ย่อมทำให้เขาสังเกตเห็นจินกงเหยาที่อยู่ทางนั้นหลังจากสังหารจินกงเหยาไปคนหนึ่งแล้ว ความดุร้ายของเขาจะยิ่งเพิ่มขึ้นและควบคุมได้ยากกว่าเดิมเป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดเนี่ยมิงเจียส่งเสียงอื้ออึงอยู่ในลำคอและผละออกจากโลงเปล่าเพียงไม่นานเขาก็แยกแยะได้ว่าร่างที่ฟุบอยู่เบื้องหลังซูเซอร์คือผู้ใดเสียงผิวปากของเว่ยอูเชียนมิอาจชักจูงเขาได้อีกเนี่ยหมิงเจียกระโจนเข้าใส่รวดเร็วดุจพายุฟาดฝ่ามือลงบนกระหม่อมของจินกงเย้าทันทีซูเซอร์เบี่ยงตัวทันควันใช้ปลายเท้าตวัดกระบี่ยาวที่หล่นพื้นเมื่อครู่ขึ้นมาโคจรพลังปราณทั้งหมดที่มีแทงใส่หัวใจของเนี่ยหมิงเจีย บางทีอาจเป็นเพราะอยู่ในช่วงเวลาเป็นตายกระบี่นี้จึงรุนแรงและเร็วอย่างน่าประหลาดตัวกระบี่อัดแน่นด้วยพลังปราณมีกระแสพลังไหลเวียนดูโดดเด่นเจิดจ้าและน่าตื่นตายิ่งกว่าที่กับเพลงกระบี่อันเพลิดเพลินที่ดูเผินๆเหมือนงามสง่าดีของเขาในอดีต กระทั่งเว่ยเช่นยังอดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากชมว่ากระบี่ยอดเยี่ยม เนี่ยหมิงเจียถูกกระบี่นี้บีบคั้นให้ถอยร่นก้าวใหญ่อีกคราแต่เมื่อรัศมีจางลงเขาก็หยับขึ้นหน้าอีกครั้งไล่ล่าจินกงเหยาไม่เลิกราซูเซอร์ใช้มือซ้ายเหวี่ยงจินกงเหยาไปทางหลานสี่เฉินและตวัดมือขวาไปทางลำคอของเนี่ยหมิงเจีย แม้ทั้งตัวเนี่ยมิงเจียจะแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าศาสตราวุธทั้งหลายฟันแทงไม่เข้าแต่ได้เย็บติดคอเขากลับไม่แน่หากกระบี่นี้โจมตีสำเร็จแม้ไม่อาจสบเนี่ยหมิงเจียแต่ยังน้อยยังสามารถประวิงเวลาได้บ้างทว่าเมื่อครู่ซูเซอร์ระเบิดพลังรุนแรงเกินไปและถ่ายพลังปราณเข้าในกระบี่มากจนเกินขีดจำกัดที่มันจะทนรับไหวเพราะฟุ้งไปได้ครึ่งทางเกิดเสียงดังแกร่งกระบี่หักเป็นหลายท่อนแต่ฝ่ามือของเนี่ยหมิงเจียกับซัดกลางอกซูเซอร์ก็อย่างจังโครม ความยอดเยี่ยมซูเซอร์หายวับในพริบตาเขาถึงขั้นไม่ทันได้กระอักเลือดเอ่ยคำพูดสุดท้ายที่เหมาะสมหรืออำมหิตประกายความมีชีวิตในแววตาของนั้นก็พลันดับมอดจินกงยาที่นอนพังภาพอยู่ข้างกายหลานซีเฉินเห็นฉากนี้เช่นกันบริเวณเพราะแขนขาดและเลือดไหลทะลักออกจากท้องจนเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส หรือเป็นเพราะสาเหตุอื่นกันแน่จึงคล้ายมีหยาดน้ำวาวปริ่มขอบตา แต่เขายังไม่มีโอกาสได้หายใจทั่วท้องหรือเลียแผลหลังเนี่ยหมิงเกียชักมือออกหันไปจ้องเขาดุจพยัคฆ์เตรียมตะครุบเหยื่อทันที สายตาเขม้นอย่างเย็นชาเขม้นมองอย่างเย็นชาและเข้มงวดบนใบหน้าดุดันนี้เหมือนตอนเขายังมีชีวิตอยู่ไม่ผิดเพี้ยน เป็นใบหน้าที่จินกงเหยาหวาดกลัวเป็นที่สุดจินกงเหยาตกใจจนน้ำตาไหลย้อนร้องขอความช่วยเหลือด้วยเสียงสั่นเครือพี่รองหลานสี่เฉินเปลี่ยนทิศทางปลายกระบี่เว่ยอุเชียนและหลานวังจีต่างเร่งจังหวะทำนองของตัวเองทว่าเสียงผิวปากมิครู่ถูกทำลายไปแล้ว หากอยากให้มันได้ผลอีกครั้งย่อมต้องละยากลำบากกว่าเดิมในเวลานี้เองจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงคนเรียกว่าเว่ยอูเชียนเว่ยอูเชียนตอบรับทันก่อนว่ามีอะไรเพิ่งตอบรับเสร็จเว่ยก็เชียบว่าคนที่เรียกตนคือเจียงเฉิงเขาประหลาดใจเล็กน้อยเจียงเฉิงไม่ได้ตอบกลับแต่อย่างใดทว่าล้วงของสิ่งหนึ่งออกมาจากในแขนเสื้อและโยนให้เขาเว่ยอูเชียนยื่นมือรับโดยสัญชาตญาณเมื่อก้มดูจึงเห็นว่าเป็นกรุยตีสีดำสนิทเงาวับห้อยภูสีแดงสดคุยผีฟื้นอดีต ทันทีที่มือคลำถูกคุยที่คุ้นเคยดีเหล่านี้เว่ยเชียนมีเวลาให้นึกแปลกใจเขายกมันขึ้นมาจดริมฝีปากโดยไม่ต้องคิดและตะโกนเรียกว่าหลานจ้าน หลานวังจีผงกศีรษะน้อยๆโดยไม่จำเป็นต้องพูดอะไรให้มากความเสียงพิณกูฉินและเสียงคุยตีก็บรรเลงประสานกันเสียงพิณดุจน้ำพุเย็นเยียบเสียงครุยดังวิหกเหินหนึ่งยับยั้งหนึ่งชักจูงภายใต้การร่วมบรรเลงของทั้งสองร่างเนี่ยมิงเจียงโงนเงนส่วนเซในที่สุดก็สามารถกึ่งฝืนบังคับให้เขาชักเท้าเดินออกจากตรงหน้าจินกวางเหยาได้ เนี่ยหมิงเจียย่างเท้าทีละก้าวทีละก้าวภายใต้การควบคุมจากการบรรเลงพิณกู่ฉินและกุยตีก็เดินไปยังโลงเปล่าแบบนั้นด้วยอาการตัวแข็งทื่อเป็นหนที่สองเว่ยอุเชียนกับหลานหวังจีก็เดินเข้าใกล้เขาทีละก้าวเช่นกันกระทั่งเขาพลิกกายเข้าในโลงศพแล้วทั้งสองไขว้ง้างเท้าเตะฝาโลงบนพื้นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ฝาโลงแสนดังอึ้งลอยขึ้นแล้วตกลงมาเว่ยอุเชียนรีบพลิกกายขึ้นอยู่บนหัวโลงศพมือซ้ายเหน็บขุยฟื้นอิฐไว้ตรงบั้นเอวจากนั้นจึงกัดนิ้วมือข้างขวาใช้เลือดวาดอักขระคาถาลงบนฝาโลงได้อย่างลื่นไหลดุจเมฆาขึ้นคล้อยทาลาไหลรินและหงร่อนมังกรรำอย่างว่องไว โดยไม่หยุดแม้เพียงชั่วครู่จนวาดจบภายในรวดเร็ว ลื่นไหลดุจเมฆาเคลื่อนคล้อยทาราไหลรินและหงร่อนมังกรรำอย่างว่องไว ถึงตอนนี้เสียงขู่คำรามเห่าหอนของสัตว์ร้ายในโลงศพค่อยๆหยุดลงหลานวังจีกดสายพิณเจ็ดสายที่สั่นระริกหยุดเสียงพิณไว้ใต้ปลายนิ้วเว่ยเชียนถอนใจด้วยความโล่งอกยังคงระแวดระวังอยู่ครู่หนึ่งกระทั่งแน่ใจว่าสิ่งอยู่ใต้ฝาโลงไร้พลังแล้วจึงเอ่ยขึ้นอารมณ์ร้ายชะมัดจริงไหมเขายืนอยู่บนโลงศพทำให้สูงขึ้นมากพอหลานวังจีเก็บพิณจึงเหลือบในตาสีอ่อนขึ้นมองเขาส่วนเว่ยเชียนก้มลงยื่นมือขวาออกไปกวนใบหน้าขาวผุดป่องเกลี้ยงเกลาตรงนั้นอย่างห้ามใจไม่อยู่ไม่รู้ว่าไม่ทันระวังหรือจงใจก็แน่เลยข่วนจนรอยแดงหลาให้ลอยหลานวังจีพูดอย่างไม่ถือสาลงมาเถอะ เว่ยอูเชียนหัวเราะและกระโดดลงมาถูกอีกฝ่ายรับไว้ได้พอดีเสียงนี้ก็ค่อยเงียบไปส่วนดังนั้นเนี่ยไว้ซางกับเริ่มร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดเขากล่าวพี่ซีเชิญท่านรีบช่วยดูให้ข้าทีว่าขาข้ายังติดกับตัวข้าอยู่หรือเปล่า หลานสี่เฉินเดินไปหาและคว้าตัวอีกฝ่ายมาตรวจดูไว้ซางไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวขาเจ้าไม่ได้ขาดแต่ถูกแทงเป็นแผลที่ที่เดียวเท่านั้นเนี่ยไว้ซางพูดด้วยความหวาดกลัวถูกแทงเป็นแผล เป็นแผลเป็นแผลเหรอแล้วจะไม่ให้ข้ากลัวได้อย่าแทงทะลุหรือไม่พี่สี่เฉินช่วยข้าด้วยหลานสี่เฉินไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดีมันไม่ได้สาหัสขนาดนั้นหรอกเนี่ยไว้ซางคงกอดขานอนกลิ้งไปมาบนพื้น หลานสี่เฉินรู้ว่าเขากลัวเจ็บเป็นที่สุดจึงหยิบขวดยาออกจากในอกเสื้อและวางใส่มือเนี่ยไว้ซางยาระงับปวดเนี่ยไว้ซางรีบรับยามาใส่ปากโดยกินไปพูดไปทำไมข้าถึงโชคร้ายขนาดนี้อยู่ดีๆก็ถูกซูหมิ่นซ่านจับตัวมากลางทางขนาดเขาจะเป็นนี้ยังใช้กระบี่แทงข้าอีกไม่รู้หรือว่าถ้าจะเล่นงานแก้แค่ประข้าออกไปก็พอแล้วไม่เห็นต้องใช้กำลังใช้อาวุธเลยหลานสี่เฉินลุกขึ้นมาจินกวางยาวสุดนั่งอยู่กับพื้นใบหน้าขาวซีดราวกับกระดาษผมเผ้ากระเซาะกระเซิงหน้าผากเต็มไปด้วยเหงื่อเย็นผุดพรายสภาพหน้าอเนจอนาถเป็นที่สุด คงเพราะเจ็บแผนแขนขาดอย่างรุนแรงจึงหลุดเสียงครางออกมาเล็กน้อยอย่างทนไม่ไหวเขาเหลือบตาขึ้นมองหลานสี่เฉินแม้ไม่ได้พูดสิ่งใด แต่ลำพังสภาพที่กำลังกุมข้อแขนขาดประกอบกับแววตาหน้าเวทนาอย่างสุดแสนคู่นั้นยากจะห้ามไม่ให้ผู้พบเห็นรู้สึกสงสารหลานสี่เฉินมองเขาสักพักก็ถอนใจเฮือกหนึ่งสุดท้ายหยิบยาที่พกติดตัวออกมา เว่ยเชียนพูดขึ้นว่าประมุขหลานหลานสี่เฉินเอ่ยคุณชายเว่ยตอนนี้เขาเขาด้วยสภาพเช่นนี้คงทำอะไรไม่ได้อีกแล้วหากไม่ช่วยรักษาเกรงว่าเขาต้องตายอยู่ที่นี่แน่ยังมีอีกเรื่องราวอีกมากที่ไม่ได้สอบถามให้กระจ่าง เว่ยอูเชียนกล่าวว่าประมุขหลานข้าเข้าใจข้าไม่ได้จะห้ามไม่ให้ท่านช่วยเขาก็แค่จะเตือนให้ท่านระวังตัวด้วยทางที่ดีปิดวาจาเขาเถอะอย่าให้เขาเอ่ยคำพูดใดอีกหลานสี่เฉินพยักหน้าหันพูดกับจินกวงยาวประมุขเย็นเจ้าได้ยินแล้วนะโปรดอย่าทำเรื่องไม่เกิดประโยชน์อันใดอีกหาไม่แล้วเพื่อป้องกันเหตุเกิดเหตุร้ายขึ้นก็เพียงเจ้ามีการเคลื่อนไหวผิดปริสักเล็กน้อยข้าจะไม่ไว้หน้าเจ้าอีกต่อไป เขาสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆและกล่าวว่าข้าจะปิดชีพเจ้าจินกงเหยาผงกศีรษะก่อนพูดเสียงเบากับคุณท่านมากเจออูจินลังใช้คาถาปิดวาจาหลานสีเฉินค่อยก้มลงใส่ยาและทำแผลตรงข้อแขนอีกฝ่ายด้วยความระมัดระวังจินกงเหยาตัวสั่นสะท้านครั้นเห็นน้องชายร่วมสาบานซึ่งในอดีต รุ่งโรจน์ยิ่งใหญ่ครับฟ้าบัดนี้ต้องมีจุดจบเยี่ยงนี้หลานสี่เฉินก็ไม่รู้ว่าควรพูดเช่นไรจึงได้แต่ทอดถอนใจ เว่ยเฉินกับหลานหวังจีเดินไปที่มุมหนึ่งด้วยกันเว่นหนิงยังล้มทับร่างเจียงเฉิงกับจินหลิงในท่าประดักประเดิดเว่ยเชียนจับเขานอนราบกับพื้นตรวจดูรูดำกลางอกคู่หนึ่ง และบ่นอย่างกระก้มดูเจ้าก็สิข้าควรใช้สิ่งใดมาอุดรูนี้ดี วันหนิงเปล่งเสียงผ่านลำคออย่างยากยังคุณชายอาการข้าสาหัสมากเลยก็รับครั้งเห็นเขายังฝืนพูดได้เว้ยเช่นก็โล่งใจไม่สาหัสหรอกเพราะเจ้าไม่จำต้องใช้อวัยวะภายในตรงส่วนนี้มันแค่ไม่น่ามองเท่านั้นวันหนิงเอ่ยข้าไม่ได้ต้องการให้น่ามองหรอกขอรับเจียงเฉิงเงียบงันส่วนจินหนิงอยากพูดแต่ไม่พูดออกมาทางด้านหลานสี่เฉินจากการทำแผลให้จินกงเหยาเสร็จครั้นเห็นจินกงเหยาเจ็บจนแทบหมดสติเดิมทีหลานซีเฉินคิดใช้เหตุนี้ลงโทษให้เขาได้รับบทเรียนสุดท้ายก็ทนใจแข็งไม่ไหวหันกลับมากล่าวว่าไว้สั่งจะเอายาขวดไมโครมาให้ข้าทีเนี่ยไว้สั่งกินยาระงับปวดเข้าไปสองเม็ดแล้วเก็บยาขวดนั้นไว้ในอกเสื้อก็รีบขานรับอ้อได้เลยเขาก้มหน้าล้วงหาสักพักหลังหาเจอแล้วกำลังส่งให้หลานสี่เฉินทันใดนั้นก็เบิกตาโพลงพร้อมร้องขึ้นด้วยการตื่นตกใจถึงขีดสุดพี่สี่เฉินระวังข้างหลัง เดิมทีหลานสีเฉินไม่ได้วางใจในตัวจินกวงเหยาจึงคอยระแวดดุดสายพิณที่ขึงจนตึงอยู่ตลอดเวลาดังนั้นไม่เห็นสีหน้าตื่นตกใจบวกกับเสียงร้องเตือนของเนื้อไว้ซางในใจพลันกระตุกวิวรีบชักกระบี่คู่กายแทงไปข้างหลังโดยไม่ต้องคิดให้เสียเวลาจินกวงเหยาถูกกระบี่เขาแทงทะลุเข้าอกพอดีสีหน้าเต็มไปด้วยความตกตะลึงคนอื่นต่างตกใจเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระหันเช่นนี้ เว่ยเฉินกับลุกพรวดถามเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไว้ซางบอกข้าไม่กู้ข้าเห็นพี่สามไม่สิข้าเห็นประมุขจีนยื่นมือมาข้างหลังไม่รู้ว่าคิดจะจินกวงเหยาก้มมองกระบี่ที่แทงทะลุอกตัวเองแล้วขยับริมฝีปากอยากพูดอะไรบางอย่างแต่คงเป็นเพราะต้องคาถาปิดวาจาจึงไม่อาจกล่าวคำเว่ยเฉินรู้สึกว่าสถานการณ์นี้บางอย่างไม่ชอบมาพากลแต่ไม่รอให้เขาได้ถามจินกวงเหยาก็อักเลือดออกจากปากคำใหญ่และเอ่ยด้วยเสียงแหบพร่าว่าหลานสี่เฉินเขาฝืนทำลายคาถาปิดวาจาด้วยตัวเองเวลานี้ทั่วกายจินกวงยาล้วนแต่เต็มไปด้วยบาดแผลมือซ้ายถูกพิษลวกบาด เจ็บข้อแขนขวาถูกตัดขาดนุ่นช่วงท้องเป็นรูเบอเปรอะเปื้อนคราบเลือดไปทั้งตัวไม่ครู่แค่จะลุกขึ้นนั่งยังฝืนแทบแย่บัดนี้ไม่รู้ว่าเป็นแรงเฮือกสุดท้ายหรืออย่างไรถึงลุกขึ้นยืนได้ด้วยตัวเองและตะโกนอย่างเจ็บแค้นว่าอีกครั้งว่าหลานสี่เฉิน หลานซีเฉินดูผิดหวังเป็นที่สุดและสุขเสียใจเป็นอย่างยิ่งเขากล่าวว่าประมุขจีนข้าบอกเจ้าแล้วว่าหาถ้ามีการเคลื่อนไหวใดๆอีกข้าจะไม่ไว้หน้าเจ้าจินกวงเหยาตบน้ำลายเพื่อความเคียดแค้นใช่ท่านพูดไว้จริงแต่ข้าได้ทำอะไรหรือยังตลอดเวลาที่ผ่านมายามอยู่ต่อหน้าผู้คนก็มักมีท่าทางสุภาพนอบน้อมไม่น่าใช้แววอ่อนโยนทว่าเวลานี้กลับเต็มไปด้วยความดุร้ายป่าเถื่อนโดดชาวบ้านร้านตลาดครั้นเห็นสีหน้าท่าทางผิดแผกไปจากยามปกติของหลานสีเฉินก็รู้ว่าต้องมีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องท่านกลับไปมองเนี่ยไว้สั่งอย่างฉับพลันจินกงเราหัวเยาะพอเถอะพอเถอะท่านจะมองเขาทำไมต้องมองแล้วท่านจะไปมองอะไรออกแม้แต่ข้าผ่านมาหลายปีจนป่านนี้ยังมองไม่ออกเลยหวายสั่งเจ้านี่ร้ายกาจจริงๆ เนี่ยไว้สั่งตะลึงงานกายถูกอีกฝ่ายกล่าวหาจนพูดไม่ออกจินกงยาวเอ่ยน้ำเสียงเคียดแค้นจริงจังนึกไม่ถึงว่าข้าต้องมาพลาดท่าเสียทีให้เจ้าเขาพยายามกระโจนใส่เนี่ยไว้ซังแต่กระบี่เล่มนั้นยังแทงทะลุคาอกเดินไปได้หนึ่งก้าวพลันเผยสีหน้าเจ็บปวดทรมาน หลานสี่เฉินไม่คิดจะโจมตีเขาถึงตายคราในคราตายภายในคราเดียวอีกทั้งมิอาจปรีพามดึงกระบี่ออกจึงเอ่ยห้ามว่าอย่าขยับจินกงยาวไม่อาจก้าวต่อได้จริงๆมือหนึ่งกำคมกระบี่ได้เสียบคาอกเล่มนั้นได้ยืนนิ่งก่อนจะอาเจียนออกมาเป็นเลือดและกล่าวว่าช่างเป็น ช่างเป็นถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องสักอย่างที่ประเสริฐแท้มิน่าเล่าถึงสามารถเก็บงำมาได้นานหลายปีขนาดนี้ลำบากเจ้าแล้วจริงๆเนี่ยไว้สร้างพูดเสียงสั่นพี่สี่เฉิน ท่านท่านต้องเชื่อคณะมิครูกาเห็นเขาจะลงมือจริงๆจินกงเหยาทำสีหน้าดุดันพร้อมตวาดลั่นว่าเจ้าเขาคิดจะพุ่งใส่เนี่ยไว้สั่งอีกครั้งคมกระบี่จึงจมเสียบลึกเข้าอกเพิ่มอีกหนึ่งชุนหลานสี่เฉินตะคอกเสียงดังว่าอย่าขยับก่อนหน้านี้เขาเคยเสียเปรียบจินกงเหยามานับครั้งไม่ถ้วนและเคยหลงกลมานับครั้งไม่ถ้วนหนนี้ย่อมเกิดความระแวงอย่างมิอาจเลี่ยงสงสัยว่าจินกงเหยาถูกเนี่ยไว้ซางเปิดโปงการเคลื่อนไหวจึงจงใจแว้งกัดด้วยความร้อนรนเพียงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเขาอีกครั้งจินกงเหยาอ่านความหมายในแววตาเขาออกได้อย่างง่ายดายจึงโกรธจัดจนกลายเป็นหัวเราะหลานสี่เฉินตลอดชีวิตข้าโกหกมานับครั้งไม่ถ้วนให้ร้ายคนอื่นมานับครั้งไม่ถ้วนก็อย่างที่ท่านพูดฆ่าบิดาฆ่าพี่ชายฆ่าภรรยาฆ่าบุตร ฆ่าอาจารย์ฆ่าสหายเรื่องเลวทรามต่ำช้าในใต้หล้านี้ไม่มีสิ่งใดที่ข้าไม่เคยทำเขาสูดลมหายใจเข้าปอดเฮือกเดือนพูดด้วยเสียงแหบพร่ามีสิ่งเดียวที่ข้าไม่เคยคิดก็คือทำร้ายท่านหลานสี่เฉินตะลึงงันจินกวงเยาหายใจเหนื่อยหอบจากนั้นจึงจับกระบี่และกบกรามพูดตอนนั้นแดนเร้นเมกาถูกเผาทำลายท่านต้องหลบหนีหัวซุกหัวซนอยู่ข้างนอกไกลกันช่วยท่านฝ่าด่านมรสุมพวกนั้นภายหลังสกุลหลานแห่งกูซูสร้างแดนเร้นเมกาขึ้นมาใหม่ไกลกันที่คอยเป็นกำลังช่วยเหลือสนับสนุนท่านตลอดหลายปีที่ผ่านมา ข้าไม่เคยกดขี่ข่มเหงสกุลหลานแห่งกูซูมีครั้งไหนที่ข้าไม่เคยเป็นกำลังสนับสนุนท่านบ้างนอกจากครั้งนี้ที่ข้าเพียงผนึกลมปราณท่านไว้ชั่วคราวมีครั้งไหนบ้างที่ข้าเคยทำผิดต่อท่านและตระกูลท่านบ้างมีสักครั้งไหมที่ข้าเอ่ยปากทวงบุญคุณจากท่านไม่ได้ฟังคำถามเหล่านี้หลานซีเฉินก็อาจเกลี้ยกล่อมตัวเองให้ใช้คาถาปิดวาจากับอีกฝ่ายได้อีกจินกวงเยาพูดต่อซูซ่าน ซูหมินซ่านเพียงเพราะครั้งนั้นข้าสามารถจดจำชื่อเขาได้ก็ต้องตอบแทนบุญคุณข้ามากมายถึงเพียงนี้แต่ท่านล่ะเจ๋ออูจินประมุขหลานท่านก็เป็นเหมือนเนี่ยมิงเจียที่ไม่อาจละเว้นข้าแม้แต่ทางรอดสายเดียวยังไม่ยอมให้ข้าหลังจากพูดประจบประโยคนี้จบจินกวงหยางเอ่ยก็ถอยหลังหลายก้าวกระบี่จันดับถูกดึงออกจากอกเขาเจียงเฉิงตะโกนลั่นยาปล่อยให้หนีไปได้ หลานสีเฉินขยับขึ้นหน้าสองก้าวสามารถจับตัวฝ่ายตรงข้ามได้อีกครั้งโดยไม่ต้องเปลืองแรงสภาพจินกวงเย้าในเวลานี้ต่อให้วิ่งเร็วแต่จะไปได้ไกลสักแค่ไหนการเชียวกระทั่งให้จินหลิงปิดตายังสามารถจับตัวเขาได้เลยยิ่งไปกว่านั้น ด้วยบาดแผลเต็มตัวบวกกับแผลฉกรรจ์จากคมกระบี่เขาไร้ความสามารถจะป้องกันตัวไปนานแล้วทันใดนั้นเว่ยเช่นเข้าใจจุดประสงค์ของจินกงเย้าจึงตะโกน จึงตะโกนเขาไม่ได้จะหนีเจออูจินรีบออกห่างจากเขาเร็วเข้าซ้ายไปแล้วจินกวงเยาใช้โลหิตจากแผนจากแผลแขนขาดหยดลงบนโลงศพเลือดสดๆไหลลงบนอักขระคาถาที่เว่ยเชียนวาดไว้หยดแล้วหยดเล่าทำลายผนึกก่อนจะไหลตามรอยแยกและหยดเข้าไปในโลงศพเนี่ยมิงเจียถูกปิดผนึกทำลายโลงศพออกมาฉับพลันโครม ฝาโลงแตกเป็นเสียงๆมือใหญ่ขาวซีดข้างหนึ่งบีบคอจินกวางเยาไว้แน่นส่วนอีกข้างหนึ่งยื่นไปทางลำคอหลานสี่เฉินจินกวางเยาไม่ได้จะหนีได้กลับใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้ายล่อหลานสี่เฉินให้เข้ามาใกล้เนี่ยมิงเจียคิดจะตายไปด้วยกันหลานหวังจีชักกระบี่เล้นธุลีออกมาแทงไปทางนั้นรวดเร็วปานสายฟ้าแลบเนี่ยมิงเจียไม่ได้เกรงกลัวอาวุธเซียนประเภทนี้เลยแม้กระบี่เร้นธุลีจะแทงถูกเขาแต่ก็ไม่อาจยับยั้งให้เขายิ่งขยับเข้าใกล้ลำคอของหลานสี่เฉินจนระยะห่างระหว่างทั้งสองหดแคบลงทุกที ทว่าตอนมือข้างนั้นของเนี่ยมิงเจียกำลังจะบีบคอหลานสี่เฉินได้จู่ๆจินกังเหยาใช้มือซ้ายยังเหลืออยู่ผลักหน้าอกหลานสี่เฉินโดยแรงดันเขากระเด็นออกไปส่วนตัวจินกงเหยาเองถูกเนี่ยมิงเจียบีบคอลากเข้าโลงศพโดยยกขึ้นสูงราวกำลังชูตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่งก็มีปานเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดจินกงเหยาพยายามใช้มือทั้งสองข้างแกะฝ่ามือแกร่งดุจเหล็กกล้าของเนี่ยมิงเจียดิ้นรนไปมาด้วยความเจ็บปวดทรมาน ผมเผ้ากระเซาะกระเซิงในตาฉายแววอาฆาตดุดันเขาตะโกนด่าสุดเสียงเจ้าตัวบัดซบเนี่ยมิงเจียเจ้านึกข้ากลัวเจ้าจริงๆเหรอข้าเขากอักเลือดสดๆออกจากปากอย่างยากเย็นทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างยินเสียงดังกรอบอันแสนโหดเหี้ยมและกระจ่างชัด เสียงจินกวงเหยาสำลักอากาศในลำคอดังขึ้นคราหนึ่งไหลจินลิงสั่นสะท้านเขาหลับตาปีเอามือปิดหูไม่กล้าฟังไม่กล้ามองอีกต่อไป หลานสีเฉินถูกผลักจนเซถลาไปหลายก้าวยังไม่ทันเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นหลานวังจีกระตบหลังลูบเคารพเจ้าแม่กวนอิมหน้าตางดงามหนึ่งทีรูปสลักสั่นสะเทือนลอยกระเด็นไปทางโลงศพนั้นเนี่ยมิงเจียยังคงตรวจดูศพที่ศีรษะเอียงห้อยในมือรูปสลักเจ้าแม่กวนอิมแสนหนักอึ้งก็พุ่งเข้าปะทะร่างกระแทกจนเนี่ยมิงเจียล้มคว่ำกลับไปอีกครั้ง เว่ยอีเซียนกระโดดขึ้นไปเหยียบบนหน้าอกรูปสลักเจ้าแม่กวนอิมฝาโลงศพแตกไปแล้วจึงต้องใช้รูปสลักเจ้าแม่กวนอิมมาปิดผนึกและยับยั้งการอาละวาดของเนี่ยมิงเจียแทนฝาโลง เนี่ยมิงเจียฟาดฝ่ามือใส่รูปสลักหลายทีคิดจะออกมาแต่เว่ยอูเชียนสั่นสะเทือนตามแรงกระแทกและโอนเอ็นส่วนเซ เกียบพระท่าเสียหลักพลัดตกลงมาเขาโซเซสักพักค่อยพบว่าไม่อาจลงมือวาดอักขระคาถาจะเอ่ยขึ้นหลานจ้านเร็วๆเข้ารีบมาช่วยข้าเพิ่มมาอีกคนน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นขืนปล่อยเขาฟาดต่ออีกสองทีมีหวังรูปสลักเจ้าแม่กวนอิมได้แตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงแน่พูดยังไม่ทันจบทันใดนั้นเว่ยเฉินรู้สึกว่าทั้งร่างกายและภาพที่เห็นล้วนแต่เอียงกระเทเร่ล้านวังจีคว้าฝั่งหนึ่งของโลงศพและยกขึ้นพูดอีกอย่างคือหลานวังจีใช้มือซ้ายเพียงข้างเดียวก็สามารถยกทั้งโลงศพไม้เนื้อแข็งแสนหนักอึ้งคนตายสองศพในโลงรูปสลักเจ้าแม่กวนอิมบนโลงเว่ยอุเชียนอยู่บนเจ้าแม่กวนอิมขึ้นจากพื้นได้เว่ยอุเชียนตกตะลึงนิ่งอึ้งต่อให้เขารู้มานานแล้วว่าหลานหวังจีมีกำลังแขนแข็งแกร่งจนน่าตื่นตะลึงแต่แบบนี้มันมันจะตื่นตะลึงเกินไปแล้วกระมัง หลานวังจียังทำหน้านิ่งไม่เปลี่ยนขณะใช้มือขวากระตุกสายพิณสีเงินเส้นหนึ่งเสียงพิณพุ่งสายพิณพุ่งดุจกระสวยไปพันรอบโรงศพและรูปสลักเจ้าแม่กวนอิมหลายสิบรอบมัดกองทั้งสิ่งสองสิ่งไว้ด้วยกันอย่างแน่นหนาจากนั้นจึงตามด้วยเส้นที่สองเส้นที่สามกระทั่งแน่ใจว่าปิดผนึกเนี่ยมิงเจียกับจินกงหยางไว้อย่างแน่นหนาดีแล้วเขาค่อยๆปล่อยมือซ้ายลงศพฝั่งหนึ่งกระแทกลงพื้นเกิดเสียงดังสนั่น เว่ยชินก็พลอยโยกคลอนตามไปด้วยกระทั่งหลานหวังจีเดินเข้าไปรับร่างเขาเอาไว้และวางลงบนพื้นอย่างมั่นคงมือคู่นั้นที่แบกเมื่อคู่แบกรับหนักไว้หลายพันช่างวันนี้กลับอุ้มร่างเว่ยจนด้วยความอ่อนโยนอย่างยิ่ง หลานสี่เฉินจ้องมองลงศพถูกสายพิณเจ็ดสายพันธนาการไว้อย่างแน่นหนาด้วยสายตาว่างเปล่าสติยังไม่กลับเข้าร่างเนี่ยไว้สางยื่นมือโบกไปมาตรงหน้าเขาพร้อมเรียกด้วยความประหวั่นพรั่นพรึงพี่พี่สี่เฉินท่านท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหมหลานสี่เฉินพูดขึ้นไว้สั่งเมื่อครู่เขาลอบโจมตีข้าจากด้านหลังจริงหรือเนี่ยไว้สั่งกล่าวดูเหมือนข้าจะเห็นเป็นแบบนั้นนะเมื่อได้ยินอีกฝ่ายตอบอึกอักหลานสี่เฉินจึงพูดต่อ เจ้าลองคิดดูให้ดีๆอีกทีสิเนี่ยไว้สั่งเอ๋ยเมื่อท่านถามข้าชนิดข้าก็ไม่กล้ามั่นใจดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นจริงหลานสี่เฉินว่าอย่าเอาว่าอย่าเอาแต่พูดว่าดูเหมือนตรงว่าใช่หรือไม่ใช่กันแน่เนี่ยไว้ซางพูดอยากนำใจข้าไม่รู้ข้าไม่รู้จริงๆเนี่ยไว้ซางถูกเค้นถามจนล้นพูดซ้ำไปสมาแค่ประโยคเดียวหลานสี่เฉินซุกหน้ากับฝ่ามือท่าทางคล้ายปวดศีรษะรากแตกออกเป็นสิ่งเสียงไม่อยากพูดสิ่งใดอีก ทันใดนั้นเว่ยอูเชียนก็เรียกเขาพี่ไว้ซังเนี่ยไว้ซังขานรับหึงเว่ยอูเชียนถามว่าไม่ครู่ซูเซอร์แทงเจ้าบาดเจ็บได้อย่างไร เนี่ยไว้ซังตอบเขาแบกพี่สามแบกประมุขจินเป็นหนีข้าขวางทางเขาก็เลยเว่ยอูเชียนเอ่ยอย่างนั้นหรือข้าจำได้ครับคล้ายครับคราว่าตำแหน่งที่เจ้ายืนอยู่ตอนนั้นไม่ได้ขวางทางหนีของพวกเขาเนี่ยไว้ซังบอกคงไม่ถึงคิดว่าข้าจงใจแกว่งเท้าหาเสี้ยนวิ่งเข้าไปเจอต่อเองกระมังเว่ยอูเชียนหัวเราะข้าไม่ได้พูดอย่างนั้นสักหน่อยเนี่ยไว้ซังถามบ้างฉะนั้นพี่เว่ยคิดจะพูดอะไรกันแน่เว่ยอูเชียนเอ่ยว่าข้าแค่จู่ๆนึกถึงเรื่องบางอย่างขึ้นมาได้เนี่ยไว้ซังถามอีกเรื่องอะไร เว่ยอูเชียนตอบว่าจินกวงยาวบอกว่ามีคนส่งจดหมายข่มขู่เขาว่าเจ็ดวันให้หลังเปิดเผยเรื่องทุกอย่างของเขาให้แต่ล่าได้รับรู้ลองสมมติว่าไม่ใช่คำโกหกดูก่อนหากคำพูดนี้เป็นความจริงเช่นนั้นก็เท่ากับคนผู้นี้ทำเกินจำเป็นชัดชัด จบตอนครับ